อิงฟ้ากรี๊ดลั่นเขิน มาริโอ เคมีดีเวอร์ กระแสแรง พุ่งติดเทรนด์ทวิต อิงฟ้ากรี๊ดลั่นเขิน มาริโอ เสิร์ฟโมเมนต์สุดน่ารักกระชากวัยใส่ชุดนักเรียน สาดเคมีดีเวอร์จนกระแสแรง พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง กับบทบาทใหม่ของอิงฟ้า วราหะ ที่คุณยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพราะนี่คือรายการแรกในประเทศไทยที่อิงฟ้ามารับบทพิธีกร แต่ห้ามไม่ให้รู้ว่าแขกรับเชิญเป็นใคร จะลึกลับแค่ไหนต้องไปดูกัน โดยจะสลับสับเปลี่ยน ซุปตาคนดังเข้ามาสัมภาษณ์พูดคุยในรายการ Hello and for หรืออิงฟ้ามหานเธอประเดิมเอฟจุดแรก ด้วยซุปตาสุดหล่อขวัญใจสาวๆทั้งประเทศ มาริโอ เมาเลอร์ และเมื่อเจอกันครั้งแรก งานนี้ทำเอาสาวอิงฟ้าถึงกับร้องกรี๊ดลั่น เขินจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ เพราะแอบปลื้ม มาริโอ มานานตั้งแต่ภาพยนตร์ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก งานนี้เจอหนุ่มโอเล่นมุกใส่รัวๆแบบไม่ทันตั้งตัว อีกทั้งมาริโอ ยังเผยถึงมุมมองความรักว่า จุดเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ไม่มีไม่ได้ เป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งได้อย่างทุกวันนี้ กับจันจิก็คบกันมา แปด ปีแล้วก็ยังแฮปปี้ เขาเป็นคนง่ายๆเขาลุยๆก็เลยรู้สึกสบายใจ พากันไปในทางที่ดีจากนั้น มาริโอ ถามต่อ อิงฟ้าว่าเข้ามาเนางอการแล้วมีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษแล้วยังไม่ได้ทำอิงฟ้าจุดสิ่งที่ยังไม่เคยทำก็คือ พิธีกร นี่แหละค่ะ เพราะจริงๆ เคยทำมาทุกอย่างแล้ว ร้องเพลง ถ่ายแบบ เล่นละคร เหลืออีกหนึ่งอย่าง อยากเป็นพิธีกรรายการที่เป็นจริงเป็นจังสักอันที่เป็นรายการของเราเลย ช่วงท้ายของรายการ มาริโอ มีเซอร์ไพกอ อิงฟ้า พา comeback ย้อนวัยไป สิบสาม ปี เข้าซีนไปเป็นพี่ชนและน้องฟ้า ในภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ใส่ชุดนักเรียนวัยใสน่ารักมุ้งมิ้ง พร้อมปิดท้ายด้วยการยิงมุกร้องเพลงแหลเอกให้อิงฟ้ากลางกองถ่ายแบบฮากระจาย และทันทีที่ on air ก็กระแสแรงพุ่งทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งอย่างรวดเร็ว